วัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่ โอ้ยเดี๋ยวแสง แสงอาทิตย์พี่น้อง แอปเปิลเหลือแต่หมากแล้วพี่น้อง เหลือแต่ลูกแล้วเหลือแต่หมากแล้ว โรงเรียนเด็ก โอ้ย ยางย้อนแสงอีกแล้ว แอปเปิลแอปเปิลพี่น้อง ดกดก สีแดง อันนี้โรงเรียนเด็กเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นก้านยาวพี่น้อง สุกเต็มที่แล้วสุกจนอันนั้นล่ะ สุกจนอันสีอันสิไปทางอื่นแล้ว <laughs> มันสุกหลาย โอ้มันหย่อนแสงพี่น้อง ดกเนาะ ใช่หมดเลย ช่วงนี้นะ ต้องรีบกินแล้วมันสุกเต็มที่แล้วพี่น้อง สุกเต็มที่หมดแล้ว อืม พาเดินโอ้ยแสงสวยจ้ะพี่น้องจ๋าแสงอาทิตย์ ยามเย็น แสงอาทิตย์ยามเย็น รถก็วิ่ง เลิกงานเนาะคนก็เลิกงานกัน เย็นๆนี่ทางซอยเข้าบ้านเราได้พี่น้องเนี่ย ซอยเข้าบ้าน สุดเช้ายามเย็น เอ้ยยังดกเหมือนเดิมแต่มันสุกมากแล้วนะพี่น้อง เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เราจะมาเก็บเอาสีเหลืองไปกินกินวันนั้นอร่อยมาก อร่อยต้องมาเก็บอีกพี่น้อง อืม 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 รถเยอะพี่น้อง มันเป็น ถนนที่ว่ามารับ มารับนักเรียนเนาะมารับเด็กมารับลูกตอนเย็นพี่น้อง ห้าโมง หกโมงแรง ห้าโมงห้าโมงห้าโมงแรงเขาปิด อืม ยังดกเหมือนเดิมพี่น้อง โดนตัดติ่งโดนตัดกิ่งแล้วเนี่ย โดนตัดกิ่ง เพราะว่าเขาจะวางป้ายไอ้นั่น โอ้ย ลูกแดงก็อร่อยแล้วนะ ไม่ค่อยฝาดแล้ว อมหวานอมเปรี้ยว อมหวานอมเปรี้ยว โอ้โห อันนี้เหลืองอลามเต็มไปหมดเลยพี่น้องเลย นี่เขามาตัดแต่งกิ่งมันพี่น้อง เห็นไหม เพราะว่า ทำไมมันลูกไม่ใหญ่ ลูกมันเริ่มแก่แล้วพี่น้อง แต่เราต้อง เราอยากกินเรามาเก็บไปกิน อร่อย แต่ว่าแดงนะมีเยอะจ้ะ มีหลายที่ แต่ว่าลูกสีเหลืองมันจะมีอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง สีแดงนะมีอยู่ทุกที่ในบริเวณหมู่บ้านนี้พี่น้อง แต่ว่าสีเหลืองไม่มีเราจะเก็บไปกิน เก็บไปงวดก่อนนี้ไม่ได้กินกับน้ำพริกเลยนะ กินเดี่ยวๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เก็บใส่กระเป๋า เนี่ยลูกใหญ่ กินอร่อย ว่าจะทำน้ำพริกเกลือ ยังไม่ได้ทำเลย กินกินเล่นเล่นหมดเลย โอ้ย อันนี้เนี่ยดกมากพี่น้อง เก็บไปกิน อืม ต้นเหลืองมีอยู่กี่ต้นนะพี่น้อง มีหลายต้นอยู่เด้ แต่ว่ามันจะมีแต่บอนนี่ ดกดก ดกคือเก่า เนี่ย ที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยพี่น้อง เต็มไปหมดเลยเนี่ย ผลไม้ทั้งนั้นเลย สวยด้วยนะ สีแดง สีเหลือง สีเขียว <laughs> สวยสวย เราจะเก็บเอาสีเหลือง เอาลูกใหญ่ต้นนี้อร่อย มันจะลูกใหญ่ต้นนั้นมันลูก ลูกมันจะเริ่มเล็กแล้วพี่น้อง อืม เขามองเรา เอ๊ะ มันทำอะไรวะเนี่ย สีแดง นี่สีแดง เห็นไหม เยอะแยะเลยพี่น้อง ดูสิ ดูสิ ใบไม้ก็สวยพี่น้อง เห็นไหม แอปเปิลก็งาม แดง ถ่ายอย่างนี้ก็จะสวย จะเห็นหมดเลย รถก็วิ่งมา เขายังไม่วางท่อเลยพี่น้องจ้า ท่อ ต้นนี้จะจะอร่อย เห็นไหมเขามาตัดแต่งกิ่งพี่น้อง เขามาตัดแต่งกิ่ง ต้นนี้อร่อยมากที่จริงอ่ะเขาตัดแต่งทุกปีไงไม่ให้มันยาวพอมันยาวแล้วเขาก็จะมาตัดแต่ง อืม สวยมาก อืม ต้นนี้ก็อร่อย อร่อยทุกต้นนั่นแหละ ลูกสีเหลืองอะเต็มกระเป๋าแล้วพี่น้อง ที่จริงมันมีเยอะอยู่นะมันอยู่ข้างในมันบัง เนี่ย เห็นไหม มันบัง มันอยู่ข้างใน ฝั่งกันโน้นก็มีพี่น้อง บ้าน นี่ คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สองซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็น้ำมันนะ ที่เติมน้ำมันแล้วก็ฟิตเนสแล้วก็อันนั้นนะอบ เขาเรียกว่าอะไรนะทำผิวให้เป็นสีน้ำตาล อืม สองซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้นะพี่น้องลมก็แรงนะเนี่ย ตอนเย็นๆคนก็จะเยอะ ลงไปตรงนู้นสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นที่จอดรถเมล์เนาะ เด็กๆเขาก็จะมาแน่ๆลูกสาวหรือเปล่านั่นน่ะ ไม่ใช่ นึกว่าลูกสาว ทีนี้เราจะเดินเข้าซอยนี้นะถ้าพี่น้องจ๋าเดินเข้าซอยนี้ เข้าบ้านจ้ะ โอ้ยคลิปยาวละ